จับตาเมียนมาจัดงานใหญ่ เป็นเจ้าภาพประชุมอาเซียน ก่อนเข้าสู่ประชาคมปีหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกนะครับกับคุณสุภาพชายบุตรจันทร์และผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์นะครับ
ครับ
พูดถึงคำว่าอาเซียนนะครับในช่วงสัก 3-4 ปีที่ผ่านมานี้ต้องบอกว่าคุ้นหูเราเหลือเกินนะครับเพราะว่าไปไหนมาไหนผู้คนก็พูดถึงว่า AEC AEC นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่จริงๆแล้วแหมคล้ายๆกับว่าไกลตัวเหมือนกันนะครับหลายคนก็รู้แค่ว่า
ครับ
AEC แต่ส่วนใหญ่จะมาแทบจะไม่ทราบกันเลยว่า AEC มันคืออะไรกันแน่นะครับ
ครับ
วันนี้เกาะกระแสโลกของเรานะครับก็เลยได้เชิญนะครับผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ว่างั้นเถอะนะครับเป็นอาจารย์มาให้ความรู้กับพวกเรากันนะครับก็เลยขออนุญาตแนะนำเลยนะครับก็คือดร.สุธาดานะครับเมฆรุ่งเรืองกุลท่านเป็นอาจารย์ประจำศูนย์อาเซียนและก็เอเชียศึกษานะครับจากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านั่นเองสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมการอาเซียน
ครับ
ล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับอาจารย์เพราะว่าจะมีการประชุมสุดยอดขึ้นมานะครับสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ประเทศเมียนมาซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์หรือว่า 10-11 พฤษภาคมนี้เอง
ครับ
นะครับสิ่งที่จะต้องจับตามองเลยนะครับสำหรับการประชุมครั้งนี้อาจารย์ว่าควรจะ เล็งไปที่จุดใดเป็นอันดับแรกเลยนะครับ
ค่ะ เรียนคิดว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีประเด็นที่ต้องให้ความสนใจเนี่ยสองสามเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการแสดงบทบาทของ
ครับผม
พม่าหรือเมียนมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ในฐานะที่เป็นประธานอาเซียน เรื่องที่สองเนี่ยก็คือ การจัดงานของพม่าเองนะคะในการจัดการประชุมครั้งนี้เนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการกำหนดวาระการประชุมนะคะ
ครับ
การขับเคลื่อนต่างๆในฐานะผู้นำประเด็นที่3เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
สาระของการประชุมนะคะที่จะทำให้เกิดการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์ในปลายปีหน้านะซึ่งก็จะต้องเป็นเรื่องที่ผู้นำเนี่ยจะต้องกำหนดสิ่งที่เรียกว่าวาระเร่งด่วนในการที่จะเข้าสู่
ครับ ครับ
ปีหน้าให้ได้นะเพราะว่าเป็นปีที่กำหนดไว้แล้วว่าจะเข้า
ครับ
ความเป็นอาเซียนความเป็นประชาคมอาเซียนจะสมบูรณ์นะฮะ
อืมครับ
ประเด็นสุดท้ายนี่ดิฉันคิดว่าคงเป็นเรื่องของ การมีบทบาทของภาคประชาสังคม ซึ่งเมื่อวันที่
อืม
21 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย พม่าก็เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมภาคประชาชนขึ้นมา
ครับ
ที่เรียกว่า ACSC แล้วก็ slash APF หรือ
อืม
ASEAN People Forum นะฮะซึ่งก็ได้ระบุประเด็นปัญหาที่จะกลายเป็นผลกระทบต่างๆนะที่ภาครัฐเนี่ยควรจะให้ความสนใจจากการเข้าเป็นประชาคมอาเซียนนะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
4-5 ประเด็นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะจับตามองในการประชุมวันที่ 10-11 นี้ค่ะ
อืมครับผม
ครับอาจารย์ครับก็อย่างที่ทราบกันว่าพม่าเนี่ยในปีนี้ก็รับหน้าที่เป็นประธานอาเซียน
ครับ
นะครับวาระที่สำคัญที่ได้รับการบรรจุเข้าไปในการพิจารณาในการประชุมสุดยอดนะครับรัฐมนตรี สุดยอดอาเซียนครั้งนี้เนี่ยที่สำคัญเลยเนี่ยนะฮะพม่าได้บรjุเรื่องอะไรไว้เป็นเรื่องหลักอาจารย์นะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความขลุกขลักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยวาระการประชุมเนี่ยจะเสนอให้สมาชิก10
ครับ
ประเทศก่อนล่วงหน้าแต่ว่า
ครับ
คราวนี้เนี่ยก็เสนอล่าช้ามากนะคะจนกระทั่งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่วาระก็ยังไม่ออกนะคะ
ครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเทียบเคียงกับการประชุมครั้งที่แล้วนะคะที่ Brunei หรือการประชุมก่อนหน้าก็ตามเนี่ย
ครับ
ประเด็นที่ค้างจากการประชุมครั้งที่ 23 เนี่ยก็อาจจะถูกบรรจุไว้ในวาระนะประเด็นหนึ่งที่ควรจะ 4-5 ประเด็นนะคะที่ควรจะคุยกันนะคะก็คือ ประเด็นแรกก็คือการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปี 2558 เนี่ย
ครับ
อืมครับ
หรือ 2015 เนี่ย ตอนนี้ มีอุปสรรคขัดขวางอะไรบ้างจะต้อง
ครับ
อืม
ระบุออกมาให้ได้นะฮะ
ครับครับผมครับ
ครับ
ใน 10 ประเทศนี้ เรื่องของการประสานงานในเรื่องข้อตกลงทางด้านเศรษฐกิจต่างๆที่จะทำให้เกิดการนำไปปฏิบัตินะ
ครับ
ไปถึงไหนนะฮะเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศคู่เจรจาที่เรียกว่า plus ต่างๆหรือว่าบวกอาเซียนบวก3อาเซียนบวก
อืม
ครับ
6 ต่างๆเนี่ยรวมทั้ง
ครับ
อาเซียนกับประเทศอื่นๆที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะเช่นฮ่องกงหรือว่าสหรัฐอเมริกาหรือแคนาดาหรือสหภาพยุโรปเนี่ยควรจะมีการพูดถึงในการประชุมครั้งนี้สุดท้ายเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องของการทบทวน เรื่องเร่งด่วนที่จะต้องทำในปีนี้จนกระทั่งถึง 31 ธันวาคม 2558 เนี่ยค่ะ
อืม
ครับ
ว่า 10 ประเทศเนี่ยเจอปัญหาอุปสรรคอะไรที่จะทำให้การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในวันที่
ครับ
31 ธันวาคม 2558 เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้
อืม
ครับ
นะฮะ
อืม
ผมถามอาจารย์ต่อเนื่องเลยนะครับคุณอิทธิเดชฮะ
ครับผม
คือ ถ้าจะพูดถึงประเทศไทย
ค่ะ
แน่นอนครับการประชุมอาเซียนแบบนี้ก็จะมีผู้นำ ของไทยนี่เดินทางไปนะ
ค่ะ
ครับ
ทุกครั้งไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างน้อยก็นอกจากจะได้มีการหารือแบบทวิภาคีหรือไม่ก็หารือ
ค่ะ
ในส่วนของการประชุมอย่างเต็มคณะอะไร
ค่ะ
ครับ
ต่างๆนี่นะครับก็เกิดขึ้นเป็นประจำและสุดท้ายก็จะมีการ
ค่ะ ค่ะ
จับมือประสานกันถ่ายรูปออกมาเป็นผู้นำอาเซียนสุดยอดผู้นำอาเซียน10ประเทศ10ชาติอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่ว่าสภาพของการเมืองไทยขณะนี้ณเวลานี้เลยจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้จะประชุมกันเนี่ย ผู้นำของไทยยังไม่ชัดเจนเลยว่ามีหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าหัวหน้าคณะนี่เป็นปลัดกระทรวงนะครับ
หรือ
ค่ะ
คุณ
อะไรต่างๆ
ค่ะ
ศรีศักดิ์
เหล่านี้เนี่ยมัน
ค่ะ
ครับ
จะทำให้ไทยเสียโอกาสไหม
คือจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะคะในลักษณะที่ว่าจะไปปรากฏตัววันที่ 10 11 นะคะ
ครับ
อืมครับ
ในที่สุดคงจะมีผู้นำของประเทศไปแต่ว่าประเด็นของความเสียโอกาสเนี่ยเน้นคิดว่ามันเกิดตั้งแต่ อยากจะบอกว่าตั้งแต่ 2552 53 54 55 56 เป็นต้นมาที่บทบาทของประเทศไทยกับอาเซียนเนี่ยกับประชาคมอาเซียนเนี่ยลดลงอย่างมากแทบจะไม่มีวาระที่เราเป็น ผู้นำเลยนะคะในประเด็นต่างๆนะ
ครับจริงๆปี 2552 นี้ไทยเป็นประธานครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะแล้วก็พอหลังจากนั้นคุณสุรินทร์พิศสุวรรณก็ได้เป็นเลขาธิการด้วยแต่ปรากฏว่าแทนที่ไทยเราเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นไปอีกแต่กลับ
ค่ะ ใช่ฮะ ใช่ฮะ ฮะ อืมอืม
กลายเป็นด้อยลงไปอีก
ใช่ฮะ
นะฮะ
ก็ในปี 2552 เนี่ยเราได้สร้าง สิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ต่างๆไว้เยอะมากนะฮะ
ทางการเมือง
โดย ใช่หมายถึงว่าทางประชาคมอาเซียนนะฮะได้นำเสนอหลายอย่างเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการขับเคลื่อนในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยของอาเซียนในเรื่องของสันติภาพในเรื่องของ
อ๋อ อ๋อครับ อืม อืมครับ
หลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาคมเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ
แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเรา ประธานอาเซียนกลายเป็นเวียดนามถัดจากเวียดนามกลายเป็นอินโดนีเซียถัดจากอินโดนีเซียเป็นกัมพูชา
ครับ อืมครับ
แล้วก็คราวนี้เนี่ย แล้วก็ Brunei แล้วก็มาที่
Brunei ครับ
อืม
พม่า
ครับ
ในระหว่างที่หลุดออกจากเราไปในปี 2552 เนี่ย
ครับ
ไปช่วงนั้นเราก็เข้าสู่วิกฤตทางการเมืองของเราเองนะฮะ
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลด้วยจากรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่อยู่ใน ช่วงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยดิฉันคิดว่าอาจจะไม่มีสมาธิพอ
อืม
นะแนวทางด้านต่างประเทศของเราไม่มีสมาธิพอหรือมีความชัดเจนพอก็ทำให้
อืม
สักครู่ที่ถามว่า ไปคราวนี้ไม่ทราบนายกจะเป็นใครเนี่ยจะเสียโอกาสไหมเราเสียโอกาสมาตั้งแต่ปี
อืม
2553 แล้วนะคะ
อืม
อืม และความเสียโอกาสที่ว่านี้เนี่ย คนที่เป็นคนไทยหรือคนที่มีเกี่ยวข้องกระทรวงการต่างประเทศนี่ทราบไหมฮะว่าเราจะมาแก้คือถ้าเป็นเกมเราจะแก้กันยังไง
คือดิฉันคิดว่า คือประเด็นของความเสียโอกาสเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นที่ว่าเราจะไม่มีส่วนร่วมในประชาคมอาเซียนนะเราก็ยังมีอยู่
ครับ ครับ
อืม
นะและการทำงานในระดับ
ครับ
SEOM หรือ Senior Officer ที่เป็นระดับของการชงเรื่องเนี่ยก็ยังดำเนินการอยู่ตามวาระ
ครับ
อ๋อครับ
นะคะกระทรวงทบวงกรมทุกกระทรวงก็ดำเนินการตามแนวของอาเซียนอยู่แล้วแต่คำว่าเสียโอกาสของดิฉันหมายถึงการเป็นผู้นำ ในประเด็นบางประเด็นที่เราจะสร้างข้อตกลงที่อย่างน้อยเราก็ไม่เสียเปรียบหรืออย่างน้อยเราก็มีความพร้อมนะคะในหลายๆด้านหรืออย่างน้อยเราก็สามารถที่จะชิงสิ่งที่เรียกว่า
อืม
ข้อตกลงที่ เราอาจจะยังไม่พร้อมแต่ว่าเราไม่ถูก ฟอร์สเข้าไปให้ต้องตกลงจนกระทั่งเราเสียโอกาสในการเตรียมความพร้อมอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ไอ้ข้อตกลงเชิงยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยหรือแม้แต่การช่วงชิงภาวะผู้นำ ในกลุ่มอาเซียนนะฮะซึ่งไทยเคยอยู่ในลำดับต้นๆนะฮะ
อืมครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดิฉันใช้คำว่า
อืม
เป็นโอกาสชนิดหนึ่งเหมือน
อืม
ครับ
กันค่ะ
อ๋อครับ
อาจารย์ครับ สมมุติว่าการเมืองไทยขณะนี้เป็นปกติมีผู้นำปกตินะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็พร้อมที่จะเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนที่พม่าวัน
ฮะ
ครับ
เสาร์นี้
ครับ
ฮะ
อาจารย์คิดว่าถ้ามีแบบนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะช่วงชิงการเป็นการนำ นะฮะของกลุ่มประเทศอาเซียนเราควรจะทำอะไรเป็นอันดับก่อน
ฉันคิดว่าประเด็นหลักของผู้นำเนี่ยคือวิสัยทัศน์นะ
ครับ
อืม
วิสัยทัศน์ของผู้นำในระดับ regional หรือระดับภูมิภาคนิยมเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าประเด็นของอาเซียนเนี่ยคือจากสมมุติประเทศไทย 65 ล้านคนหรือ 69 ล้านคนก็ดีเนี่ยขยายเป็น 600 ล้านคน 600 กว่าล้านคนเนี่ยมันเป็นขนาดของการขนาดเศรษฐกิจหรือขนาดอะไรต่างๆ
อืม
ที่สามารถต่อรองได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าผู้นำหรือคนที่จะเป็น นายกรัฐมนตรีของไทยก็ดีเนี่ยมีวิสัยทัศน์ในเชิง โลกาภิวัตน์หรือภูมิภาคนิยมอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เน้นก็เชื่อว่า เรา จะแสดงบทบาทนั้นได้แต่ตอนนี้เนี่ย เรายังไม่เห็นนะตัวดิฉันเองในฐานะนักวิชาการก็ยังไม่เห็น statement หรือว่า นโยบายหรือว่าแนวทางใดๆจากนักการเมืองนะฮะที่เป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือใครก็ตามต่ออาเซียนหรือต่อประชาคม
อืมครับนะฮะ
อาเซียนเพราะนั้นเนี่ย ดังนั้น แม้ว่าจะมีตัวบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีไปประชุมก็ตามเน้นไม่แน่ใจว่าเรามีวาระหรือเปล่าที่เราจะไป
ครับ
อืม
แสดงในที่ประชุมค่ะ
ซึ่งก็ไม่แปลกถ้าหากว่าเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศไปร่วมประชุมใช่ไหมอาจารย์
เรียนคิดว่าประเด็นของการขับเคลื่อนการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นประเด็นปกติที่มาจากเรียกว่ามีกฎบัตรอาเซียนมีโรดแมพ
อืม
มีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องเฉพาะ
ครับ
ครับ
นะคะดังนั้นข้าราชการประจำหรือว่าแนวทางนี้ก็ถูกขับเคลื่อนไปเท่านั้นเอง
แต่ฟังดูมันไม่ smart มันไม่เท่มันไม่ขลังนะฮะระดับ
ค่ะ
รัฐมนตรีไปหรือระดับปลัดกระทรวงไปมันไม่ขลังมันไม่
ค่ะ
smart มันไม่
ก็
แต่เพราะเหตุจำเป็น
เพราะเหตุจำเป็นดิฉันคิดว่าอันนี้ก็เป็นปัจจุบันนะฮะเป็นภาวะปัจจุบันที่เราคงจะต้องยอมรับ
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็
ครับผม
ไว้เราสงบแล้วเราก็ค่อยตั้งลำใหม่
อืม
ครับ
<laughs> ครับผมเอาละครับช่วงนี้ก็คงต้องพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรื่องราวของอาเซียนที่น่าสนใจเนี่ยยังมีให้คุยกันอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
<laughs>